เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 14:10 น.วิรัชปัดตอบพรรคฝ่ายค้านไม่ร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ยอมรับฝ่ายรัฐบาลมี3ชื่ออาจมี1คนอยู่ในสัดส่วนครม.ยืนยันพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญด้วยเหตุและผลปัดรวมหัวสวมัดมือชกฝ่ายค้าน 14:23 น.บขส.เผยยอดเดินทาง 9 ธันวาคมพบประชาชนออกต่างจังหวัดแล้ว 62,359 รายพร้อมขอความร่วมมือผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด 14:36 น.ช่อพนิกาลงภูเก็ตช่วยหาเสียงทีมผู้สมัครนายกอบจ.ใน2ตลาดเจอกลุ่มเห็นต่างตะโกนและเปิดเพลงไล่ล่าสุด 14:49 น.ปลัดกระทรวงการคลังกฤษดาจีนะวิจารณะมั่นใจ 16 ธันวาคมลงทะเบียนคนละครึ่งชิง 5 ล้านสิทธิ์ไร้ปัญหาระบบไม่ล่มย้ำเงื่อนไขเดิม เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup